สาธารณสุขอำเภอสวรรคโลก จัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ นายรัชกร คำถาเครือ สาธารณสุขอำเภอสวรรคโลกได้เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาพฤติกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ทั้งนี้ นายธนัชชัย พลฉวี สาธารณสุขอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวต้อนรับและได้กล่าวเกี่ยวกับการพัฒนาสถานที่และการพัฒนาการทำงานและเป้าหมายในการทำงานที่ทำให้สถานที่เป็นที่พึ่งพาของประชาชน เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลพัฒนาการบริการ และการจัดการทำระบบในการทำงานมาตรฐานการทำงานมีตัวชี้วัดการทำงานของเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขของอำเภอหล่มสัก โดยมีการพัฒนาคนบุคลากรในสำนักงานพัฒนาระบบงานของสำนักงาน โดยมีเจ้าหน้าที่จากทั้งสององค์กรมาร่วมประชุมรวม สามสิบ คนและได้พาดูงานในสำนักงานด้วย พร้อมความสัมพันธ์กับเครือข่ายในสังคมทั้งองค์กรและชุมชน พร้อมมีการฉายสไลด์แบบแผนการทำงานเป็นการเรียนรู้ให้กับทางสาธารณสุขของอำเภอสวรรคโลก พร้อมมีการแลกเปลี่ยนความรู้ให้กันและกันพร้อมกันนี้ ได้มีการเชื่อมความสัมพันธ์กันทั้งสององค์กรโดยสาธารณสุข สวรรคโลกและสาธารณสุขอำเภอหล่มสัก โดยการเล่นกีฬาแข่งขันฟุตบอลเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีกันอีกด้วย กิตติพรดวงจันทร์ ภาพข่าว ณรงค์พัดขำ นิว ยี่สิบสี่ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน